สวัสดีจ้า คือ แบบนั้น ล้างหน้าแล้วแต่ยังล้างไม่สะอาดเลย ตอนนี้มา 13 นาทีแบบ มาไวไปไวเพราะว่าไลฟ์ไปแล้วก่อนหน้านี้นี่แสบตานิดหน่อยเพราะว่า ดมยาดมมาแล้วแบบมันขึ้นตา ยังไม่ได้พร้อมนอนจ้ะเพราะว่า เสื้อตัวเดิมจ้ะหน้ายังล้างไม่สะอาดเลยยังไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวมีประชุมต่อตอน 5 ทุ่มอีก ขอบคุณสำหรับของขวัญนะจ๊ะ ก็ นะคะเราจะมาเล่าว่าทำไมถึงใช้อีโมจิมองบนนะคะ ก็ จริงๆอ่ะเราว่าจะปล่อยผ่าน โอ๊ย แสบตาว่ะ คือคิดว่าแบบจะปล่อยผ่านไปจนแบบตัวเองแบบ ออกอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าคงจะแบบ ปล่อยไป แต่ทุกคนเข้าใจป่ะแบบ คือ ฉันก็ปล่อยมันแบบ มาแล้วแบบ 5-6 ปีอะไรเงี้ย แล้วแบบ แล้วล่าสุดก็คือแบบว่าฉันก็แบบว่า โพสต์ใน แอป I am ไปแล้วที่แบบเป็นโพสต์ยาวๆที่แบบว่ามันมีคนแบบ ช่วงนี้มันก็จะมีแบบว่าแอปพลิเคชันอะไรที่แบบว่ามันสามารถที่แบบดัดแปลงหรือตัดต่อรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือเอาไปทำในทางที่ดีอ่ะมันก็เป็นทางที่ดีแต่เอาไปทำในทางที่แบบคนอื่นเขาเสียหายหรือแบบ ในทางที่แบบ วัดทำทำไมอ่ะ อะไรเงี้ย ไม่จะใช้คำว่าไม่เป็นไรไม่ได้เป็น คือแบบ ทำทำไมอ่ะเฮ็ดทิ้งหยังอ่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แบบ ที่แบบล่าสุดก็มีคนแบบว่า ไปป่วนหลายๆ บ้านแฟนคลับอะไรเงี้ยซึ่ง ตัวฉันเนี่ยถึงฉันจะเป็นแบบ ไอดอลใช่ปะฉันก็รู้หมดแหละว่าใครพูดอะไรถึงยังไงแบบว่าฉันก็เรียนโซเชียลนะสู ฉันก็เล่นโซเชียลเหมือนกันฉันก็เห็นฉันก็มีตาฉันก็มีหูฉันก็เห็น แบบ แล้วก็แบบ มาใช้ชื่ออะไรแบบ อุอะ แบบ ฉันปล่อยผ่านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ อุตส่าห์โพสต์ไปใน AM แล้วอุตส่าห์แต่ไม่ออกพูดไม่ออกอะไรแบบ แล้วก็ยังแบบมีโผล่มาในแบบ ให้เห็นอีกแหละอะไรเงี้ย ทำไมไม่เดินเข้ามาเลยล่ะแบบไม่เดินเข้ามาเลยมาพูดด้วยกันเลยมา จริงไปแทบทุกบ้านเลยค่ะ เป็นไรเอ่ย เข้ามาในเลนเลยจ้ะ จะได้รู้ว่าแบบ เป็นใครอะไรเงี้ยจะได้แบบ จัดการแจ้งไปเลยค่ะ กลายเป็นบุคคลแบบต้องห้ามไปเลย คือปล่อยไปไหมก็ปล่อยไปแต่ว่า ไม่ได้ถามหาเหตุผลหรอกว่าแบบทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ก็คนมันนิสัยอย่างนั้นอะให้ได้อย่างนึงมันก็แบบมันสั่นอย่างนั้นอะ สงสัยแบบ ไม่เข้าใจเหมือนกันสงสัยแบบ คืออยากโดนด่าขนาดนั้นเลยเหรอแบบ ก็เลยทำพฤติกรรมแบบเนี้ย อยากจะโดนด่าขนาดนี้เหรอ ก็แค่ง่ายๆก็เดินเข้ามาในเรียนเลยแล้วบอกให้ด่าก็ได้ด่าได้ ถูกมาทำตัวโรคจิตอุบาทอุบาทไปวันๆงงเนาะ คราวหน้าก็แบบว่ารวบรวมความกล้ามาพูดในเลนนะคะ ไม่ต้องมาลับหลังคีย์บอร์ดตัดต่อรูปคนอื่น ชีวิต แล้วแบบน้องบางคนอะไรอย่างเงี้ย สู่มันยังไม่18ด้วยซ้ำแบบมันยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยคือทำ แล้วแบบบางคนก็เอาแบบ ใช้ชื่อใช้อะไรไปแต่งอะไรก็ไม่รู้ แบบในทางที่แบบ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย จริงมันไม่น่าจะกล้ามาหรอกวันก็น่าจะเดินแบบ น่าจะมางานแหละแต่น่าก็น่าจะวนเวียนอยู่ในงานแต่ไม่เคยที่จะเข้ามาหาหรือว่าเคยเข้ามา หรือยังไง จริงแบบว่าพอเรามาพูดถึงมันอย่างเงี้ยมันก็จะแบบบางทีก็จะได้ใจเนาะแบบ ได้แสงอะไรอย่างเงี้ย บ่ได้ให้แสงเด้อจ้า มาด่าเด้อจ้า บ่ได้รู้ตูนเด้อ จริงใช่ไหมคือแบบว่าพอเราออกมาพูดอะไรเงี้ยก็อาจแบบชอบใจเพราะแบบอุ๊ย น้องเมมเมมให้แสง เข้าใจผิดฉันไม่ได้ให้แสงเธอ แล้วก็จัดการกับความรู้สึกตัวเองมาตลอด 5-6 ปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แบบแล้วก็ปล่อยผ่านไปบางทีแล้วก็แบบมีมาพูดบ้างบางทีก็ไม่พูดบ้างถ้ามันเจอกับตัว ก็พูดไปว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบอะไรประมาณนั้น แต่พอมาอยู่ในโซเชียลมันแบบ จะไปรู้ไหมมึงใครอะฮะ <laughs> คือแบบ ห่วยแบบมันด่าไม่ถูกอะเข้าใจปะแบบจะไปรู้ไหมเป็นใครอะ ถ้าแบบมันมาแบบตรงๆเนี่ยมันก็จะรู้ไงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย แค่เมียมสนใจก็ฟินแล้วนั่นละโลก ชีวิตต้องการความสนใจขนาดนั้นเลย นะ ขนาดนั้นแหละ ไม่จริงๆก็แบบว่า หัวร้อนไหมหรือแบบว่า บางทีก็แบบ เห็นหลายรอบแล้วบางทีก็แบบว่าเราก็แบบส่วนใหญ่ก็ ไปบ่นกับเพื่อน มีพูดกับ เมมคนอื่นบ้างแล้วก็บ่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็พูดแบบ นู่นนี่นั่น แต่ก็ไม่ได้แบบออกมาไลฟ์ ซึ่งหนูบอกเลยว่าใครทำตัวแบบ พี่เลนใส่แล้วแบบว่า จนจับได้แบบว่าจริงๆอะ บ่ได้เข้ามาหาหนูเด้อ จับลงบัญชีดำหมดอะ ฉันยังล้างหน้าไม่สะอาดเลยฉันยังไม่ได้อาบน้ำ ฉันต้องรีบไปอาบน้ำเดี๋ยว เขาเรียกประชุม อยากให้มีครั้งที่3เนี่ยว่านี่ครั้งที่น่าจะเป็นครั้งที่น่า1,800,000ได้ ไม่เข็ดไม่หลับ แอคหนึ่งปิวแอคหนึ่งมาอะไรเงี้ย คือแบบฉันก็แบบเป็นลูกมีพ่อมีแม่ นะคะ วันนี้เล่นเกมชนะไหมก็ <laughs> ต้องรอติดตามนะคะ ว่าหนูชนะไหม ก็ต้องไปรอดูว่าวันนี้หนูเล่นเกมชนะไหม เป็นเกมที่แบบว่าไม่เคยเล่นมาก่อน ถ้าเจอชี้เป้าเลยเดี๋ยวจัดการหนูก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่า เป็นใครอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมันก็ไม่รู้ไงว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย ถ้ารู้หนูก็น่าจะแบบ หมายหัวแล้วแจ้งทีมงานเรียบร้อยเลยค่ะถ้าอย่างนั้น ไลฟ์ตอนเย็น หายเหรอ หรือมันยังไม่ขึ้นหรือเปล่ามันยังไม่ขึ้นหรือเปล่า ก็นั่นแหละเข้าใจว่า พอแบบว่าเป็นแบบ ก็จะมาใช้คำว่าแบบ ก็แบบคุณเป็นบุคคลสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำอะไรกับฉันก็ได้หรอหรือกับ คนที่เป็นบุคคลสาธารณะก็ได้หรอ แบบว่าก็อยากให้มีความเป็นมนุษย์ ด้วยกันด้วยนะคะ อะไรนี้ แบบว่าการที่เราเป็นศิลปินนักแสดงไอดอลหรือเป็นดาราหรือว่าเป็นบุคคลสาธารณะหรือเป็นอินฟลูอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบ จะมาทำ อะไร กับเราก็ได้ในทางแบบ อย่างนั้นอะอย่างว่า แล้วแบบ พอมาทำอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่กับ ด้อม แบบหนูไม่เรียกกลุ่มพวกนี้ว่าแฟนคลับแบบเรียกว่าแบบ แบบ คนประเภทเนี่ย มันก็มีแบบ อยู่ใน แทบจะทุกแบบว่า ทุกวงการเลยไม่ว่าจะของวงไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเป็นของวงเราใช่ไหม คือแฟนคลับดีๆของวงเราอะ เยอะมากเลยนะแบบคนดีๆแบบ ที่เจอมาเนี่ย เยอะมากเลยนะน่ารักน่ารักแฟนคลับน่ารักน่ารักแบบมีเยอะมากๆเลยนะ แล้วแบบแค่เข่งเดียวหรือแบบอะไรแบบ กลุ่มเดียวทำให้คนแบบว่ามองว่าแบบ แฟนคลับเราแบบ เป็นอย่างนั้น ทั้งที่แบบแฟนคลับเราก็แบบว่า มีคนน่ารักน่ารักเยอะ แบบแฟนคลับที่เขาแบบว่าเว้าฮู้เรื่องอะเขาก็มีหลายเดะ แต่บักที่มันเว้าบ่ฮู้เรื่องมันก็ คนเขาก็เลยจะแบบมองว่าแบบ แฟนคลับวงนี้แบบ แปลกๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่อยากคนแบบนั้นว่าแฟนคลับเลยนะ คือแบบ คนเราแบบว่า ติดตามหรือแบบว่าสนับสนุน ศิลปินหรือคนที่ชอบคนหนึ่งอ่ะการที่แบบ เราชื่นชอบใครอ่ะเราสนับสนุนเขาอ่ะ เป็นเรื่องที่แบบว่า ดีนะแต่เราไม่ควรทำให้เขาแบบ รู้สึกแบบลำบากใจหรือทำให้เขาแบบ เสียหายไหม เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ยจะไปรีบไปอาบน้ำมาประชุมต่อ โอ้ยหนูเป็นคนชิวๆทุกคนแบบว่าจริงๆอ่ะหนูแบบ เนี่ยถ้าหนูเป็นเรื่องคุยหนูก็แบบเปลี่ยนอารมณ์ได้เลยหนูแค่แบบ มาพูดถึงประเด็นนั้นเฉยๆเพราะว่าหนูก็ไม่ได้ให้ค่าอะไรมันขนาดนั้นเพราะว่าจบตรงนี้ไปหนูก็ไปใช้ชีวิตของตัวเองปกติเหมือนเดิม แล้วก็แบบ นะคะถ้าแบบว่า รู้สึกว่าสภาพจิตใจตัวเองไม่ไหวอ่ะ ก็ไป หาหมอนะคะ นี่แบบว่าไม่ได้ด่าแต่ว่าเป็นการแนะนำที่ดีเพราะว่าตัวหนูเองอะในตอนที่สภาพจิตใจของหนูไม่ไหว หนูก็ยังต้องพบแพทย์นะคะทุกวันนี้หนูก็ยังต้องรับประทานยาและพบแพทย์อยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่า มาสร้างบาดแผลในจิตใจให้กันเพิ่มเลยนะคะ ทุกคน member ทุกคนเจอเหมือนกันแทบทุกคนเจอเหมือนกันหมดตั้งแต่ ก้าวเข้ามาสู่วงการจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะคนไหนโดนหมดนั่นแหละ แค่เขาเลือกที่จะออกมาพูดหรือเขาไม่ได้ออกมาพูดการที่เขาไม่ได้ออกมาพูด ไม่ได้แปลว่าแบบเขาไม่รู้สึกหรืออะไร นะครับ เพราะว่าแล้วสุดๆแล้วแฟนคลับน่ารักของหนูเยอะมาก และหนู รักคนกลุ่มนั้น นะคะเพราะว่าส่วนคนที่ ทำตัวไร้ค่าก็ เชิญค่ะ อยากหยุมหน้าดิ เดี๋ยวไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย มาพูดแค่นี้แหละค่ะก็ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ปรับอารมณ์ต่อคือแบบว่าเราก็แบบไม่ได้แบบว่าดิ่งดาว หรือแบบ หรือใช้ชีวิตไม่จอยก็ปกติเหมือนเดิมค่ะ นั่นแหละมาพูดแค่นี้แหละทุกคนบ๊ายบายนอนหลับฝันดีจ้าไปประชุมแล้วจ้า ให้เห็นอีกนะแน่จริงก็เดินเข้ามาเลยๆนี่